ทุกท่าน มาดูราคาแบบ ชาโลเล่แม่สาวแบบนี้ นี่น้องน้อย น้องน้อยน้องสาวท่านเนี้ยนะ เดี๋ยวถามราคาพร้อมกันฮะ ทุกท่านว่า น้องน้อยเล่นี้เท่าไหร่จ๊ะ
8,000ค่ะ
8,000 บาท โอ้ยเล่เลือดแบบ เล่เลือดดีเลยนะครับนะแต่ว่าวัวยังเล็กอยู่นะ สูงน่าจะ หย่อนเมตรนะครับ สูงหย่อนเมตร เอา8,000 บาท เอาโอ้โหบ้านท้ายกินเลย 8,000 บาท น้องเขามา2 ตัวตัวนี้ตัวน้อยเท่าไหร่ตัวน้อยตัวเล็ก 6,000 บาท ตัวนี้ 6,000 ตัวเล่ 8,000 ราคาชาโลเล่นี่จับได้สบายๆตอนนี้นะครับ ลองโทรหาน้องน้อยบ้านทุ่งศรีบุญยืนตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวนะครับ แม่สีสันแม่สาวแม่นี้เราผ่านเลยฮะ วัวของทางน้องนับบ้านนาก็ สูงน่าจะหย่อนเมตรนะครับตัวนี้นะครับน่าจะหย่อนเมตรหน่อยๆฮะ 6,000 บาท แม่สาวแม่นี้นะ แม่เคี้ยวเอื้องเหมือนกับ ตัวลูกผสมตัวนี้เคี้ยวเอื้องก็โอเคแล้วครับ แม่แบบบ้านๆเราเนาะซื้อไปเลี้ยงแบบสบายๆ 6,000 เนี่ย หาคู่ให้เขาหน่อย 6,000 บาทนะครับน้องนับยังมีแบบนี้ก็ใช่ฮะ คู่นี้ 12,500 เองผู้หนุ่ม2 ตัว 12,500 แล้วก็ตัวนี้ ใหญ่สุดของน้องนับ 7,200 7,200 บาทก็นี่ ท่านได้หางัวน้อย นะหางัวน้อยปลอกปอกแป๊กก็ สำหรับกินงานในช่วง ด่วนๆก็ไปหาน้องนับได้นะครับนี่คู่นี้ 12,500 ตัวนี้ชอบสีไม่ใช่เลย 6,000 บาท ลองโทรหาท่านดูนะครับ งัวพี่บอลบ้านยุตำบลจอมผ้าอำเภอท่างผานะวันนี้ท่านมา2 ตัว นะครับ แม่ดูราคาเล่ฮะ นี่เล่แม่สาวน้อย 6,000 บาทเองครับราคาเปิดนะตัวนี้ ประมาณเมตรหนึ่งได้ หน้าตาดีเลือดดีเลยละทุกท่าน ราคาเล่เดี๋ยวนี้ สบายๆครับยิ่งพวกไซส์เล็กๆแม่สาวแบบนี้ 6,000 บาทเอาละ ถ้าแม่ น้ำตาลดำนี่ 12,000 ตัวนี้ ประมาณเมตร 25ขึ้นอยู่นะครับแม่นางแม่นี้นะสีแบบนี้ 12,000 บาทนี่เปิดให้เราดูเล่เต็มๆนะครับนี้ แบบนี้นะครับ ชาโรเร่ 6,000 บาทเอา พี่บอลมา2 ตัว พิกัดท่านอยู่บ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผาครับ วันนี้วัวหนุ่มไซส์นี้ก็มาเยอะนะครับแม่ถ้ามีไซส์แบบนี้ไปที่กาดหนองเต่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่โอ้โหแย่งกันเลยละ พ่อค้าต่างจังหวัดเข้าหาวัวหนุ่มแบบนี้ครับ นี่ แต่วันนี้ มาน้อยมากเลยนะ เนี่ย สองตัวนี้วัวพี่หวัด บ้านเกตนะครับ ท่านเปิด 37,500 เปิดไว้สูงเหมือนกันนะครับก็ราคาวัวหนุ่มก็ขยับมากแล้วก็จำนวนลดนะครับจำนวนในพื้นที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วทุกท่าน ความสูงอยู่ประมาณ ก็เมตร 25ขึ้นทั้งคู่ครับ เมตร 3หย่อนหน่อย เปิด 37 ครึ่งนะครับ คงต้องต่อพอสมควรคู่นี้นะแต่ว่างามดี เข้าคู่กันดีด้วยนะ เอาท่านใด หาวัวหนุ่มไซส์กลางกำลังจะขึ้นใหญ่พี่หวัดนะครับ37 ครึ่งครับผม7,200 บาท พ่อคำบ้านนอนตันอำเภอท่างผา แบบนี้ แม่แบบนี้ ที่ตลาดนี้ยังจับได้นะราคานะ จบกันจริงก็สัก 6,000 นะ 6,000 หน่อยๆแบบนี้ ดู เปิด 7,200 วันนี้มาเยอะเลยครับเจ้าของบัวลุงคำนะแบบนี้ขายหมดแล้วฮะ ขายหมดแล้วครับมา 3-4 ตัวเหลือตัวเดียว แบบนี้ขายไป 7,000 กว่าบาท แม่ เอาเหลือเฉพาะตัวน้นตัวเดียวนะครับ 7,200 พ่อคำอยู่ บ้านดอนตาลอำเภอท่างผาครับ วันนี้ควาย ผมเริ่มที่ตรงนี้นะครับควายวันนี้ควายก็เข้าเยอะครับควายเข้าเยอะมีคู่แม่ลูกให้ทุกท่านดูกันเยอะแน่นอนนะ 10,000 ตัวละ 10,000 โอ้ตัวนี้แบบ ตัวหน้านี้นะ <laughs> แน่นๆตันๆนะ หุ่นเขาแบบนี้ตัวละ 10,000 10,000 อ๋อ เนี่ย ความสูงได้อยู่ครับ แม่หุ่นแบบ เร้าใจมากสองตัวนี้ ก็ประมาณสักเมตร 10 เมตร 10 เมตร 15เลยตัว 10,000 10,000 นี่ยืนฉี่อยู่นี่ตัว 20,000 ตัว 20,000 บาท มี3ตัวตัวละ 20,000 มี3ตัวนะครับ 1 2มี2ตัวทุกท่านตัวโอ้ตัวนี้เกิน ตัวนี้ได้ถึงเมตร 3เลยนะครับตัวนี้นะเนี่ย ตัวนี้ได้ถึงเมตร 3เลยตัว 20,000 บาทเอา สี่ตัวนี้วัวควายพิกล บ้านภูแหนวังทองสี่แยกบ้านวังทองท่านใดหาควาย ก็ด่วนๆก็ไปหาท่านได้นะมีแคมป์วัวใหญ่โตอยู่ตรงนั้นนี่ โอ้มันจะฉี่เยอะอะไรขนาดนี้ 20,000นะครับสองตัวนั้นตัวละ 10,000 แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมว่า นี่ดูไอ้ อ้าว ตัวนี้ผมว่าใหญ่ฮะ แต่ก็พร้อมอยู่ ลองโทรหาพี่กลดูนะครับ ควายผู้ช่วยหมักบ้านหนองว้าอำเภอท่างผาเป็นคู่แม่ลูกลูกตัวเมียนะทุกท่านนะแม่ก็ประมาณสักเกินเมตร 25นี่ควายในพื้นที่นะควายในพื้นที่คู่แม่ลูก 16,000 บาทราคาให้ต่อนี่แม่เขาแบบนี้นะครับ กะจำนวนลูกควายนี่กะยากเหมือนกันต้องนับบักอ่ะคนต้องมีเซียนนับบักนะครับ อ๋อ16,000 บาทลูกตัวเมีย ท่านใดจะ หาควายเลี้ยงนะครับหาควายเลี้ยงช่วงนี้ก็เอาคู่แม่ลูกเลยไม่ต้องเอาควายสาวไปรอผสมนะ นอกจากตัวนี้แล้วตัวนั้นเท่าไหร่น้ำหมักตัวนั้น คู่แม่ลูก 16,000นะครับแล้วก็น้ำหมักมีควาย ผู้เดียวอยู่ตัวหนึ่ง 16,000 บาทเหมือนกัน 16,000 บาทเหมือนกันเอาละทุกท่าน ตัวนี้ฟังได้ราคานี้นะ ตัวนี้ฟังได้ราคานี้ โทรหา นาผู้ช่วยหมัก สุดถนนสายสี่เลนบ้านวังว้าอำเภอท่างผานะครับ แม่นี้ <laughs> แม่นี้แล้วก็ลูกเขาข้างหลังนั่นนะครับลูกตัวผู้ ควายน้องเอสบ้านม่วงอำเภอท่างผาโอ้โหแม่นี้แบบ สีสันนะสมบูรณ์มาก 30,000 คู่แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่เขาความสูงลองเทียบกับรั้วดูทุกท่านน่าจะ ได้ เมตร 3นู่นนะครับใหญ่ ใหญ่สมบูรณ์เลยแม่นางแม่นี้นะครับคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ 30,000 น้องเอสบ้านม่วง วันนี้ก็มากันเยอะครับ มากันเยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูคู่หนุ่มคู่หนึ่งนะราคาน่าฟังมากสำหรับสายเขียง พวกเล็กๆก็มีนะพวกเล็กๆราคา 7-8 พันเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมดครับนี่8 ตัว 7-8 พัน 9,000 นอนเอกเนกกันอยู่นี่นะมี2ตัวที่ผมเนี่ย คู่นี้จับได้เลยนะครับสายเขียงนะ 15,500 ตัวละ เมตร 3ได้ทั้งคู่ ก็ผอมอยู่ตัวซ้ายนะครับก็ ราคานี้นะ 15,500 ราคาให้ต่อด้วย เอาทุกท่าน เนี่ย เมตร 3ได้เลยทั้งคู่เนี่ยผู้หนุ่ม2ตัว 15,500 พวก 7-8 พันนี่เพียบเลยนะครับนี่แล้วก็มี แม่นี้ แม่ลูกลูกตัวผู้ 30,000 น้องเอสอยู่บ้านม่วงอำเภอท่างผาครับ นี่เจบัญชาตินะครับนายฮ้อยจากกาดบัญชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น เห็นว่าเวียดนามเดินชนกันเลยเหรอที่กาดบัญชาติ วัวเขาซื้อไหมหรือทั้งวัวทั้งควาย วัวก็ซื้อควายก็ซื้อน้องเจบอกเดี๋ยวนี้ซื้อยากเพราะว่าคู่แข่งเรานี่คือ เขามาแล้วเขาต้องซื้อเนาะ เพราะว่ายังไงเขาต้องจัดให้เต็มๆไปกลับไปบ้านเขานะครับเอาละแต่ไม่เป็นไรหรอกเจเขาอยู่ที่กาดบัญชาติมานาน วันนี้ท่านเอาควายมาขายเยอะแยะเหมือนเดิมครับเป็น10 ตัว10 กว่าตัวได้นะครับ3 ตัวเป็นแพนี่ตัว 8,500 ผู้หนุ่ม ตัวเมตร 10 เซนตัว 8,500 บาทนะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็นี่ ไล่ขึ้นมานะครับ แต่มีควายของเจควายนะเนี่ยทุกท่านนะตัว 13,500 ฟังได้เลย ก็ผอมอยู่แต่ว่าเนี่ย ผู้ตัวนี้นี่เกินเมตร เกินเมตร25 13,500ควายดอนนี่เท่าไหร่ควายดอน 14,500ควายปอนนี่ก็
ตัวเล็กนี่เท่าไหร่ตัวเล็กนี่
นี่นะครับ 14,500 13,500อ่ะ น้องเจก็ นี่ผมว่าพวก 8,500นี่ก็นั่นนะ เอา สองตัวหลังเป็นแม่สาวทุกท่านสองตัวหลังเป็นแม่สาวโทษทีครับดูไม่ละเอียด ผู้หนุ่มขวามือ สองตัวซ้ายเป็นแม่สาว อ๋อ เนี่ยแบบนี้ 12,000แบบนี้ 12,000นะครับถ้าตัวละหมื่นพอฟังได้อยู่ฮะราคาควายที่มาถึง เมืองน่านจากจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ตัวละหมื่นนะควายดอนตัวในกับ ผู้หนุ่มตัวนี้ตัวละหมื่น แล้วก็ 14,000ครับ แล้วก็ 14,000ยาวๆเลยน้องเจท่าน ฟาร์มท่านอยู่บ้านวังทองอำเภอเชียงกลางมีเขียงเนื้ออยู่ที่ตลาดศพกรอำเภอเชียงกลางด้วยนะครับหลักๆทำเขียงเนื้อ นะอยากได้ควายก็ลองโทรหาท่านตามเบอร์ที่ผมขึ้นก่อนนะครับ ลุงเพชรมาเช้าวันนี้นะครับมาเช้าก็กำลังจะนำควายกลับแล้วฮะ มา10 กว่าตัวเหลือ2 ตัว เหลือ2 ตัว นี่ละแม่นางตัว 15,000 15,000เอา ก็ลุงเพชรก็ยังขายดีเหมือนเดิมพูดถึงเรื่องควายนี่ต้องยอมรับท่านแต่ว่า แม่นางสองแม่ตัว 15,000นี้ก็จับได้อยู่นะฮะราคานะ สายเนื้อสายเนื้อท่านใดจะหาควายก็ไปหาลุงเพชรนะครับพิกัดบ้านโคดอนทองอำเภอท่างผา นี่แบบนี้ท่านขายไปหมดแล้วครับ นะขออนุญาตบอกราคาหน่อยนะ ตัวสาวสองคู่44ตัวสาวสองคู่44แบบนี้นะครับขายไปเดินทางออกต่างจังหวัดด้วยนะครับมีพ่อค้าต่างจังหวัดเข้ามาซื้อที่นี่ด้วยวันนี้แบบนี้ขายไป37คู่นอนนี่นะครับแล้วก็3ตัวนี่มาถึง ลงรถได้ขายเลย3ตัวนี้ครับตัวละ10,000มันจะไปเหลือราคานี้ โอ้ อ่ะ ก็ยังเหลือเฉพาะแม่นางสองแม่ที่ผมถ่ายทำให้ดูครับ พ่อค้าทางภาคเหนือก็วิ่งหาควายในพื้นที่กันเองแล้วก็มีตอนนี้นะครับไปทางอีสานไม่ทันเวียดว่าอย่างนั้นนะครับตัวละ10,000 10,000ขายไปหมดแล้ว อ่ะที่เหลือ2ตัวหรือว่าอยู่ที่ข้อก็ลองโทรหาพ่อเพชรดูครับ พี่เงียมนี่พี่เงียมท่านนี้ วันนี้พี่เงียมมาควายมาขายที่กาดป่าหัดเนี่ยเยอะเลยครับแล้วก็มหัศจรรย์มากพี่เงียม ขายหมดเลยครับ ที่สำคัญมีคู่แม่ลูกสายเลี้ยงหลายคู่ก็ขายได้หมดเลยนะคู่แม่ลูกอย่างคู่นี้พี่เขาขายไป 18,500 18,500นะพี่ครับ 18,500เนี่ย โอ้โหครับไม่น่าเชื่อนะควายจะมาขายเดียวใน <laughs> ช่วงกลางเดือนกุมภาเนี่ย 18,500พวกนี้ขายหมดแล้วครับขายหมดแล้วตัวยืนนี่ขายเท่าไหร่พี่ 14,000ทุกท่าน 14,000นะตัวยืนตัวนอนแล้วก็มีคู่แม่ลูกด้วย เอ็นดูแท้ลูกน้อยนอนอยู่นะก็ได้ขายแล้วนะครับ อ๋อพี่เหี่ยมขายดีจริงๆ ถ่ายทุกท่านเก็บบรรยากาศ ปีนี้แปลกไงปีนี้มาได้ขาย พี่เหี่ยมได้ขายดีฮะวันนี้ ได้ไหมทุกท่านราคานี้18เนี่ย18,500แม่ลูก ลูกตัวเมีย แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับส่วนพวกเดี่ยวๆก็14ราคามันก็สมเหตุสมผลเนาะ ไว้รออาทิตย์หน้าเดี๋ยวพี่เหนียมคงจะหาควายมาขายที่นี่อีกนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันใหม่วันนี้ขายหมดแล้วครับ วัวหนุ่ม วันนี้ราคาดู ดีดแรงเหมือนกันนะครับ14ครึ่งตัวนี้นะครับราคาเปิดน้องคงบ้านมอนนะ 14,500เนี่ย อ่ะตัวดำนี่ขายไปแล้วครับตัวดำนี่ขายไปแล้วนะ หมื่นหน่อยๆตัวนี้ ก็ วัวหนุ่มราคาน่าอึดอัดอยู่ครับ คือมันราคาค่อนข้างขยับเร็วก็ ตอนนี้คนซื้อก็ตั้งลำไม่ถูกจะซื้อยังไงดีอ่ะน้องคงเปิด14ครึ่งนะครับตัวนี้เมตร 20ได้ ส่วนเจ้าแบบโน้นเปิด 27,000ครับ เปิด 27,000โอ้โหหลังนี่เป็นกระดานเลยอ่ะ นี่แบบนี้ เมตร 25ขึ้นนะตัวนี้ 27,000นะครับ หัวไซส์กลางขึ้นใหญ่แล้ว โทรหาน้องคงดูครับ 27,000แล้วก็ 14,500ตัวดำนี่ขายไปแล้วครับ แบบนี้มาตลาดน้อยหน่อยครับวันนี้นะมาไม่กี่คู่เองครับ นี่ว่าพ่อสงฆ์บ้านสุกรอำเภอเชียงกลาง โอ้ตัว แม่ งามใช้ได้นะ งามใช้ได้วัวคู่นี้ ตัว พอๆกันนะมั้งเมตร 30เมตร 35วัวใหญ่นะครับวัวกำลังขึ้นใหญ่เลยคู่นี้ พ่อสงฆ์บ้านสุกรท่านเปิด 45,500 บาทด้วย45ครึ่ง แม่เก็บวัวตัวละ 22,000 23,000นี่ผมว่า คู่นี้ถ้าไปกัดน้องเต่าได้ขายวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับราคานี้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ นี่ดูกันตึมเลยครับต่อรองกันนะคู่นี้พูดให้ดูเลยแล้วกัน พ่อสงฆ์คือแสดงนั่นนะครับ 45,500มาผิดตลาดนิดนึง เอาแต่ก็ ราคานี้ก็ลองดูฮะจะต่อดูยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์พ่อสงไว้นะครับวัวใหญ่คู่นี้45ครึ่งครับ จ่าปามมีวัว ไซส์กำลังดีเลย5ตัว หนุ่มไทย หนุ่มลูกผสม สาวก็มี นะหนุ่มไทยหนุ่มลูกผสมสาวก็มี แม่พอดีลูกค้าถามพอดีนะจะได้ถามราคาไหม จ่าปามครับตัวหน้าเท่าไหร่น้องตัวหน้านี่ 9,000 บาทนะครับ ใหญ่สุดเท่าไหร่น้องใหญ่สุด ใหญ่สุดเป็นวัวลูกผสมตัวที่เห็น หลังนั่นนะครับ 9,500 บาทเอานี่ 9,000 แบบนี้ เนื้อตัวดีละ ทั้ง4ตัวเลยทั้ง5ตัวเลย เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับสูงถึง โอ้น่าจะได้เมตรยี่ 9,500 เนี่ย3ตัว 8,000 3ตัวในนั่นนะ วัวสดดีเหมือนกันนะ อยู่ที่ราคาจะต่อได้แบบนี้ 8,000 8,500 9,000 ลองโทรหาน้องชายท่านนี้แล้วครับอยู่หลังตลาดป่าหัดนี่นะครับน้องปาล์มครับผม คู่นี้ถ่ายแต่เช้าแล้วนะครับ แม่สาว สายเลี้ยงวัวงาม2ตัว แม่ได้คุยกับพี่สโรจน์พี่สโรจน์บอกว่าไล่เก็บวัวพวกเนี้ย ไล่เก็บวัวแล้วก็ไปปั้นต่อสักเดือน2เดือนแล้วก็นำลงไปขายที่อีสาน พี่โรจน์ทำประมาณ1เดือนแล้วไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ได้ขายดีด้วยไปทางโน้นนะครับก็แปลว่า คือทางนี้วัวงามทางเนี้ยมันไม่มีคนเล่นพอไม่มีคนเล่นราคาก็ต่ำพอต่ำก็พอจะจับ แล้วไปขายทางโน้นได้ <laughs> กลายเป็นอย่างนั้นไปซะคู่นี้ยังอยู่นะครับวัวพ่อผัด เมื่อเช้าท่านเปิดตัวแล้ว คือเปิดเป็นคู่ 14,000คู่นี้นะ 14,000 ฮะวัวแม่สาว มาม่านแดง2ตัวแม่สาวน้อยสูงก็ เมตรถึงเมตร 10ครับเมตรถึงเมตร 10งามดีนะแดดได้แดดได้สีพอดีคันนี้ 14,000 คู่นี้นะครับลองโทรหาพ่อผัดพิกัดท่านอยู่ บ้านดอนมูลอำเภอท่างผาครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งควายพี่น้องวันนี้ก็ถือว่า พี่เหี่ยมมา10 กว่าตัวนี่หมดเลยลุงเพชรมาก็มีคุณลุงจากทางเชียงคำท่านมาซื้อด้วยนั่นนะฮะ <laughs> ก็เลยได้ขายดีแล้วก็ของพี่กลก็เกือบหมด วันนี้ควายถือว่าดีมากควายถือว่าดีมากนะครับแต่ว่าที่ผิดสังเกตก็คือจำนวนวัวเข้าน้อยครับทุกท่านวัวเข้าตลาดน้อยถามนายฮ้อยหลายคน ก็บอกว่าวัวในพื้นที่เราก็เริ่มลดจำนวนลงมาก นะครับอย่างตัวนี้ซื้อกันวัวตัวนี้น่าซื้อกัน18นะครับถือว่าดูฮะราคาวัวหนุ่มมันขยับขึ้นมา พอสมควรเลยครับมีดันซื้อกันขนาดนี้เลยอ่ะ18เลยตัวเนี้ยเนี่ย สำหรับวัวผมว่า มันก็เป็นตลาดในพื้นที่เนาะตลาดป่าหัดมันจะเทียบกับตลาดหนองเต่าที่มีพ่อค้าจากจังหวัดเดินทางเข้ามามากไม่ได้นะครับ วันนี้ก็พอซื้อกันได้ในห้อยในพื้นที่เก็บวัวหนุ่มแบบนี้แหละครับ ไว้ลงตลาดใหญ่ที่วันอาทิตย์ที่ตลาดหนองเต่านะโดยรวมก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ วัวเทศกาล วัวแนวชาวบ้านวันนี้เงียบหน่อยเงียบหน่อยวัวเงินพันอ่ะนะ วัวหนุ่มนี่ ก็ยังได้ออกกันดีนะครับ ทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่องพี่ต้อมนะครับพบกันใหม่พี่น้องสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ